สวัสดีค่ะ เคยดูหนังเรื่องโค้ชคาร์เตอร์กันไหมคะ เป็นหนังที่ดีเรื่องหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าสร้างมาจากเรื่องจริงของโค้ชคาร์เตอร์นี่แหละ เขาเป็นโค้ชบาสของ โรงเรียนมัธยมโรงเรียนหนึ่ง ซึ่งเป็นธรรมดาที่เด็กที่เขามี พรสวรรค์ในด้านของการเล่นกีฬาเนี่ย เขาก็จะมุ่งมั่นไปในการเล่นกีฬา ทางครอบครัวเองก็จะสนับสนุนไปทางนู้นก็ไม่ค่อยเห็นความสำคัญของการศึกษาเท่าไหร่ บวกกับทางโรงเรียนเองอะก็พยายามส่งเสริมให้เด็กอะไปเอาดีทางกีฬาอยู่แล้ว <laughs> เพื่อจะได้แบบสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนใช่ไหมคะ ทีเนี้ยโค้ชคาร์เตอร์เขา รู้ว่าการที่ทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง อายุของนักกีฬาในการเป็นนักกีฬาเนี่ยมันมีจำกัด คือ จะรวยกันประสบความสำเร็จก็ตอนช่วงสักอายุ 20 กว่า 30 กว่าก็ต้องเลิกเล่นแล้วอะ ถ้าเกิดว่าเก่งกีฬาอย่างเดียว พอเลิกเล่นแล้วอะจะทำอะไรอะจะจัดการชีวิตยังไง จะทำมาหากินอะไร ดังนั้นอะโค้ชเขาก็เลยพยายามที่จะ ตั้งกฎเกณฑ์ว่าถ้าคุณจะเป็นนักกีฬาจะไปแข่งได้อะคุณต้องมีผลการเรียนที่ ใช้ได้ด้วยอะไม่ได้จะต้องแบบขนาดเก่งอะไร แต่ก็ไม่ใช่แบบละเลยผ่านไม่ผ่านช่างมันหรือเอาแค่รอดอย่างเงี้ย ซึ่ง ถูกต้องเลยนะคะ เพราะว่าสถิติของนักกีฬาที่เมืองนอกเนี่ย ชัดเจนว่าหลายๆคนเมื่อเลิก เล่นกีฬาแล้วเนี่ยค่ะ หมดตัวเร็วมาก <laughs> ทั้งที่หาเงินได้เยอะ อย่างนักบาส NBA 60% อะ หมดตัวภายในไม่เกิน 5 ปี ทั้งที่สามารถหาเงินได้อะซีซั่นหนึ่งอะประมาณ เฉลี่ย 155 บาทไทยนะคะ หรือ นักฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยปีหนึ่งอะ มีรายได้อะสูงถึง เฉลี่ยแล้วอะก็คือไม่ต่ำกว่า100 ล้าน ก็เหมือนกันประมาณ 60% อะก็จะหมดตัวภายใน 5 ปีเหมือนกัน ที่พีคสุดก็จะเป็นนักอเมริกันฟุตบอล ที่ หมดตัวภายในแค่ 2 ปีหลังจากเลิกเล่น ซึ่งซีซั่นหนึ่งจะหาเงินได้สัก 30 กว่า บาท 30 กว่าล้านบาทนะคะ เฮ้ย เงินขนาดเนี้ย เงินต่อปีหาได้ขนาดเนี้ย แล้วกว่าจะแบบเลิกเล่นน่ะ มีเงินตั้งเท่าไหร่อะ แล้วเงินไปไหน ทำไมหมดตัวเร็วจัง ก็ คือนักอเมริกันฟุตบอลเนี่ย ที่หมดตัวเร็วที่สุดด้วยความที่ เขาเรียกว่ามีภาวะ helmet syndrome นะคะ เพราะว่า เวลาเล่นอะอยู่ในสนามอะต้องใส่หมวก เสื้อผ้าก็รัดกุมมากทำให้ เราไม่ค่อยได้เห็นหน้านักกีฬาไงคือเห็นมันก็ดูไม่ออกไม่ค่อยออกอะเนาะว่าเป็นใครยังไง ดังนั้นอะพอเขาออกจากสนามเนี่ย เขาก็อยากจะมีตัวตน อยากให้รู้ว่าอีกคนที่แบบเล่นดีๆเจ๋งๆคนที่ประสบความสำเร็จคนนั้นน่ะคือฉันนะเงี้ยนั้นก็จะแบบ มีผู้คนห้อมล้อมเยอะมีการ์ดมีอะไรแล้วก็แบบค่อนข้างจะทำตัวให้แบบเป็นจุดสนใจมากเป็นพิเศษ ซึ่ง นักกีฬา จำนวนมากนะคะก็จะมาจากครอบครัวที่ ยากจนมาก่อนด้วย ดังนั้นมันก็ส่งผลด้วยว่าพอเขาประสบความสำเร็จแล้วมีเงินเยอะมันแบบ เยอะแบบที่คิดว่าเฮ้ยมันไม่มีทางใช้หมดหรอกเนี่ย เขาก็จะเอาไป ปรนเปรอตัวเองเพื่อ ชดเชยกับสิ่งที่ขาดในวัยเยาว์เงี้ยรวมถึงเอาไป อุปถัมภ์ครอบครัวเขาอะนะเพราะเขาก็อยากให้ครอบครัวแบบอยู่สุขสบายอะเพราะตอนนี้เขาก็มีเงินที่จะดูแลแล้วเงี้ยนะคะ แต่นอกจากเรื่องพวกเนี้ยก็ยังมี การ ที่ใช้เงินไม่เป็น นอกจากนั้นนะก็คือการจัดการทางการเงินก็ไม่เป็นด้วย มีการไปลงทุนอะไรต่างๆแต่ก็แบบคือด้วยความที่ไม่ค่อยรู้อะไรก็จะแบบขาดทุนหรือแม้กระทั่งเรื่องของการถูกโกงจากแบบผู้จัดการจากคนใกล้นี่แหละเนี่ย ในหลายๆปัจจัยนะคะที่ทำให้เขา ต้องหมดตัวอย่างรวดเร็วมากนะคะ ก็ยังดีนะคะว่าช่วงหลังๆเนี่ยแบบดีขึ้นไม่กี่ปีผ่านมาเนี่ยนะคะคือตัวนักกีฬาเองก็ รู้ตระหนักถึงตรงนี้ก็มีความรู้อะไรมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทาง สมาคมอะไรทางด้านกีฬาเองเนี่ยเขาก็สนับสนุนอย่าง อเมริกันฟุตบอลอย่างเงี้ยเขาก็มีจัดแบบคอร์สสอนเรื่องของการจัดการทางการเงินให้กับนักกีฬาของเขาเลยถือว่าเป็นสวัสดิการเพื่อที่จะ ช่วยเหลือซึ่งก็ได้ผลแล้วนะคะตอนหลังเนี่ยก็ตัวเลขนี้ก็ลดลงคนที่ หมดตัวเนี่ย ก็ลดลงเหลือไม่เกิน 20% แล้วนะคะ <laughs> แบบหมดตัวภายในระยะเวลาอันรวดเร็วเนี่ยเขาก็รู้อะไรมากขึ้นนะคะ พูดถึงแล้วก็ นึกถึงนักกีฬาคนหนึ่งที่เป็นไอดอลเลยเก่งทั้งกีฬาแล้วก็เก่งทั้งการจัดการทางการเงินด้วยก็ เป็นที่รักของ หลายๆคนแต่ก็มีคนหมั่นไส้เยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวเอาไว้ครั้งหน้าจะมาคุยให้ฟังแล้วกันนะคะว่า คนนี้เป็นใครและเขาทำยังไงหรอ <laughs> ถึงเป็นไอดอล วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ